อืม อ่ะโอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ในเรื่องของ Weekly Analysis นะครับ สัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้า มีนานะครับ สองห้าหกแปด นะครับ ในเรื่องของสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับ ของวันไม่ใช่สิ ของเดือนนะฮะ ดังนั้นก็มาอยู่ด้วยกันนะครับกับผมเรื่องของโค้ชเจสันใน Army เหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นเหมือนเดิมครับ ทุกการวิเคราะห์เราจะเริ่มต้นที่ ดี เอ็กซ์ วาย เสมอนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์กันมากๆเลยนะครับหนึ่งเลย ราคาก็ไปในเรื่องของตามเป้าที่เราวิเคราะห์ไว้ ไปในเรื่องของ draw on liquidity ที่ผมวิเคราะห์ไว้ แต่บางครั้งก็อาจจะวิ่งในเรื่องของ opposite direction ก็ไปเลยนะครับอ่ะนะฮะเราก็จะมาเริ่มต้นที่ ดี เอ็กซ์ วาย เสมอนะครับ เรามาเริ่มต้นที่ time frame weekly กันนะครับ weekly เนี่ย ตอนนี้เนี่ยด้วยความว่าผมก็ยังมองนะครับว่าเขาเนี่ยยังอยู่ในส่วนของอ่า bearish order flow อยู่นะครับ เพราะดูจริงๆเนี่ยนะครับราคาได้ disrespect ในส่วนของอะไรครับ ตรงนี้จะเป็นลักษณะของ bullish order block แต่สุดท้ายครับ ราคาได้มีการในลักษณะของ impulse move ไปที่เรียบร้อย และนะครับเราสร้างในส่วนของ gap ตรงนี้ครับอ่ะตรงนี้นะครับ สีเทาก็จะเป็นในส่วนของ weekly เอ เอฟ วี จี ตรงนี้นะครับ เขียนกำกับไว้แบบนี้นะครับ พอเสร็จปุ๊บเรียบร้อยนะครับ direction ของเราเนี่ยนะครับ order flow เนี่ยผมก็ยังมองนะว่าเขายังอยู่ในส่วนของ bearish อยู่นะครับ ยังอยู่ในส่วนของ bearish order flow อยู่ ดังนั้นนะครับเราจะมองว่าราคาเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะมีแนวโน้มที่จะมาในส่วนของในลักษณะของ sell side liquidity pool ตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้ราคาได้มีการ retest ขึ้นมาอยู่นะครับ อาจจะมาในส่วนของ retest ลึกหรือไม่ลึกเนี่ย ก็ต้องมาดูในส่วนของ reaction กันอีกทีหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะฮะในส่วนของ weekly ในเรื่องของ direction เนี่ยนะครับ เราก็มีในเรื่องของประมาณนี้ก็พอ เพราะราคาเนี่ยนะครับมันก็ติดทั้งสอง พี ดี Array เลย ก็คือ bullish เอ ฟ วี จี ตรงนี้ และ bearish เอ ฟ วี จี ตรงนี้ ดังนั้นก็มีโอกาสนะที่จะ <coughs> respect ทั้งสอง พี ดี Array เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็มี ส่วนตรงนี้ก็มีนะครับอ่ะพอ weekly เสร็จปุ๊บ เราก็ไปดูในส่วนของ daily กันนะครับไอ้ตรงนี้ก็เป็นตัวเหตุผลหลักๆเลยแล้วกันว่าทำไมถึงราคาได้ดีตัว rejection ต่อนะครับ หรือแบบขึ้นต่อ หรือเราจะเรียกว่า reversal ก็ได้นะครับ เพราะเป็นในเรื่องของปัจจัยตรงนี้ครับ bullish เอ ฟ วี จี ในส่วนของ time frame weekly <coughs> และตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ draw liquidity เอาเป็นสีแดงเลยแล้วกัน ดีกว่าเนาะพี่ๆจะได้ชัดเจนว่าเออ draw liquidity เนี่ยมันอยู่ตรงไหน หนึ่งศูนย์สามจุดหนึ่งเก้าห้า นะครับ และตอนนี้เนี่ยราคามันก็มาสักครู่นะครับ อยู่ในส่วนของ FVG low ตรงนี้ ได้มา sweep เสร็จปุ๊บเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่รู้หรอกว่าตอนนี้เขาจะมีแนวโน้มที่จะขึ้นต่อไหมนะครับ เพราะว่าตอนนี้แท่งเทียนนี้สามารถปิดเหนือกว่า high ก็แปลว่า order flow ของเราเนี่ยยังอยู่ในส่วนของ short term bullish อยู่ ดังนั้นก็มีโอกาสที่จะมาในส่วนของ huge FVG ตรงนี้ในส่วนของ DXY นะนะครับ Daily ก็น่าจะไม่ค่อยเคลียร์นะ แต่ว่าถ้าไปดูในส่วนของ เอช โฟร์ เนี่ยก็จะมองได้ชัดเจนนะครับว่า weak low ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ weak low เป็นในส่วนของการ inducement ราคาที่ดีมากๆเลย เพราะเรามีในส่วนของบริเวณ equal low ตรงนี้ ดังนั้นตรงนี้ก็อาจจะมีโอกาสที่จะ induce ราคาเพื่อที่จะให้ลงต่อ ดังนั้นนะครับ เราอาจจะได้เห็นในเรื่องของราคาได้มา sweep ในส่วนของ short term high ตรงนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็ induce มา equal low แล้วก็ไปหา draw liquidity ของเรานะครับ ดังนั้นนะครับในส่วนของภาพรวมของ DXY เนี่ยผมยังมองในส่วนของฝั่งขาลงอยู่นะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ลง เรามีโอกาสที่จะมาเอาในส่วนของ liquidity pool บริเวณ upside ได้เหมือนกันนะครับอ่ะประมาณนี้ ดังนั้นตรงนี้พอเราได้เรื่องของ bias ของ DXY แล้วเนี่ย เราจะมา confirm bias ด้วยในเรื่องของ intermarket analysis กันนั่นคือในเรื่องของ T-note นะฮะ T-note ในส่วนของ weekly เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะอย่างที่เราชัดเจนกันดีก็คือ หนึ่ง ครับ เขามีในเรื่องของ small FVG ตรงนี้ไว้เฮียนะตรงนี้ครับผม แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างที่จะ respect ได้สวยนะนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยนะครับผมยังไม่ค่อยชัดเจนตรงที่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะของ weak low ด้วยนะครับ weak low เนี่ยก็หมายถึงว่าเป็น low ที่ไม่สามารถ push ให้ราคาเนี่ยสูงขึ้นได้ ดังนั้นมีโอกาสไหมครับที่ว่าราคาเนี่ยจะมีโอกาสที่จะมาเอาในส่วนของ weak low เสร็จปุ๊บก็ค่อยขึ้นต่อ ก็เป็นไปได้นะผมว่านะครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยในส่วนของบริเวณ swing low บริเวณตรงนี้ แล้วก็ไปดูกันครับ ในส่วนของรายวันนะครับ เห็นไหมรายวันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนเช่นเดียวกันก็คือ เรามีบริเวณ weak low ค่อนข้างที่จะเยอะมาก ดังนั้นในส่วนของ T-note ระยะยาวเนี่ยมีโอกาสมากครับที่ว่าราคาเนี่ยจะมาการในส่วนของ induce ราคาเพื่อที่จะขึ้นต่อ เพราะว่าในส่วนของ direction เนี่ยนะครับเรายังอยู่ในส่วนของ bullish order flow อยู่นะ แต่ว่าตอนนี้มันยังขึ้นไปไม่ได้ ดังนั้นก็มีโอกาสนะครับที่ราคาจะมาเอาในส่วนของ liquidity pool บริเวณข้างล่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ดังนั้นก็น่าติดตามมาก ๆ เลยในส่วนของ T-note ถ้าสมมุตินะครับ T-note ช่วงนี้เป็นการวิ่งในส่วนของ short term bearish order flow อยู่ เราจะเห็นในส่วนของ DXY ก็วิ่งในส่วนของ short term bullish order flow ได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะในส่วนของระยะกลางนะครับ ระยะกลางนะฮะก็ เห็นไหม เข้ามา test ในส่วนของ <coughs> inversion นะครับ weekly inversion weekly inversion อ่ะ นะครับ ตรงนี้แล้วก็ได้มา sweep ในส่วนของ weekly บี บี อาร์ ด้วยนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นในลักษณะของ strong มาก ๆ เลย แล้วเรามีในส่วนของ low resistance liquidity run ตรงนี้ด้วย นะเป็นลักษณะของ engineer liquidity counter party liquidity pool โคตรดีนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็มาดูในส่วนของ draw on liquidity ของเรากัน นะฮะ ในส่วนของเอ่อ T-Note เนี่ย ผมก็ยังมองนะว่าเขาก็ยังอยู่ในส่วนของ bullish order flow แต่ตอนนี้มันยังขึ้นไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะเรามีในส่วนของ weak low อยู่นะครับ ดังนั้นตรงนี้ผมมองว่าราคามีโอกาสที่จะลงมาอีกรอบหนึ่งเพื่อมาเอาในส่วนของ liquidity ข้างล่างเพื่อที่จะให้ขึ้นต่อครับ อ่า ดังนั้นนะครับ high target ของเราก็น่าจะเป็นในส่วนของ swing high ตรงนี้ นะครับ ดังนั้นก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เช่นเดียวกัน <coughs> ไปดูในส่วนของ ระยะสั้นกันนะฮะ ระยะสั้นก็ชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับ เข้ามา respect ในส่วนของ weekly บี บี อาร์ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ดังนั้นตรงนี้ institutional order flow ของเราเนี่ย เรายังอยู่ในส่วนของ bullish อยู่นะฮะ ยังสนับสนุนราคาเพื่อที่จะให้ขึ้นต่ออยู่นะครับ ปึ๊บปึ๊บ ดังนั้น weekly ในเรื่องของ direction เราได้แล้ว เพราะว่า institutional order flow ของเราเนี่ยอยู่ในส่วนของ bullish แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ค่อยมี key level เท่าไหร่ เพราะว่า key level ตอนนี้ราคาก็ respect ในส่วนของตรงนี้ อืม เข้าไปดูใน daily กันนะ daily นะครับ อืม มาดูตรงนี้น่าสนใจกันอีกรอบหนึ่งก็คือในเรื่องของบริเวณ swing low บริเวณแถวๆนี้ครับ ก็คือผมมองว่าราคามีโอกาสมากที่จะมา induce ตรงนี้ <coughs> ตรงนี้ เสร็จปุ๊บก็ขึ้นต่อนะ มีโอกาสที่จะ induce อีกรอบมาก เพราะว่าตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ low resistance liquidity run ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อืม โอเค ตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้มีคน request มาว่า low resistance liquidity run ตรงนี้คืออะไร เพราะว่าผมเนี่ยใช้หลายครั้งแล้วเป็นการ predict market แล้วค่อนข้างที่จะ overpower นะครับ concept ตรงนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าใครอยากจะให้ผมสอนเนี่ย ลองพิมพ์คอมเมนต์ดูว่าอยากจะให้สอนในเรื่องของ liquidity run นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวถ้าผมเห็นว่า มีคน request ในการทำเนี่ย ผมจะอัดคลิปวิดีโอสอนให้นะครับ อ่ะนะครับ ดังนั้นสรุปกันง่ายๆครับ T-Note ยังอยู่ในส่วนของ bullish แต่ตอนนี้มีโอกาสที่จะวิ่งในส่วนของ short term bearish ทั้ง ดี เอ็กซ์ วาย เช่นเดียวกันนะครับ ก็มีโอกาสที่เขายังเห็นในส่วนของแนวโน้มในส่วนของฝั่งขึ้นอยู่นะครับ ยังไม่ค่อยเคลียร์สักเท่าไหร่ นะครับ แต่ก็มีโอกาสที่จะมาในส่วนของบริเวณตรงนี้ก่อน นะครับ โอเคนะครับ ก็ค่อยรอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ ไปดูครับในส่วนของพระเอกของเรา ในส่วนของ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ก็โอ้นะครับ perfect นั่นก็คือในเรื่องของ bullish order flow หนึ่งครับ เรามีทั้ง weekly order block ตรงนี้ อีกอย่างหนึ่งครับ เรามีทั้ง weekly เอฟ วี จี ตรงนี้ครับ ดังนั้นนะครับ institutional order flow ของเราเนี่ย ในส่วนของทองคำเนี่ย ยังอยู่ในส่วนของฝั่งขาขึ้น และในส่วนของ final target ของเราก็น่าจะเป็นในส่วนของ all time high อ่ะ นะตรงนี้นะครับ น่าจะ perfect scenario กัน ดังนั้นพวกบริเวณโซนที่เราตีเมื่อตะกี้นะครับ เป็นโซนที่พร้อมที่ยังสนับสนุนราคาเพื่อที่จะให้ขึ้นต่ออยู่นะครับ ดังนั้นตอนนี้เรายังอยู่ในส่วนของฝั่ง bullish order flow อยู่นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายคนอาจจะตกใจนะครับว่าทองคำมันโดนเทขายไหมหรือเปล่าโค้ดอะไรเงี้ยนะครับ บางครั้งตรงนี้มันไม่ใช่การเทขายครับผม แต่เป็นเพื่อมาในลักษณะของอะไรครับ มา fill ในส่วนของ week daily เอฟ วี จี ตรงนี้ครับผม ดังนั้นนะ daily เอฟ วี จี นะครับ ยังเป็นตัวที่ยังสนับสนุนราคาเพื่อที่จะให้ขึ้นต่ออยู่นะครับ ดังนั้นการเทขายในครั้งนี้ผมไม่ได้มองว่าเป็นการเปลี่ยนเทรนจากฝั่งขาขึ้นกลายเป็นฝั่งขาลงนะครับ แต่เป็นการย่อราคาเพื่อที่จะให้ขึ้นต่อเท่านั้นครับผม เพราะอย่างที่เราทราบกันดีใช่ไหมว่าตลาดไม่ได้มีแค่ขึ้นอย่างเดียวก็ต้องมีทั้งลงเช่นเดียวกันนะครับอ่ะดังนั้น weekly เราได้ในเรื่องของ direction daily เรามีในส่วนของ key level แล้วนะครับ เพราะว่าราคาค่อนข้างที่จะ respect ในส่วนของ daily เอฟ วี จี ตรงนี้ค่อนข้างที่จะ perfect นะฮะ ดังนั้นก็มาดูกันอีกทีนึงในส่วนของ เอช โฟร์ อืม เอช โฟร์ ตอนนี้ครับ สีเทาๆตรงนี้ก็คือในส่วนของ daily เอฟ วี จี ใช่ปะ bullish เอฟ วี จี และ เอช โฟร์ ครับ เรามีในส่วนของ opposite พี ที อาร์ เอ ก็คือ เอช โฟร์ bearish เอฟ วี จี ดังนั้นถ้าเราต้องการที่จะให้ราคาทองคำเนี่ย continue ในส่วนของ bullish order flow เนี่ย เราต้องการที่จะให้เห็นว่าราคาต้องปิดเหนือกว่า bearish เอฟ วี จี ตรงนี้ของเราไปได้ ถ้าปิดไปได้ก็รอให้มันเป็นลักษณะของ inversion fair value gap แล้วก็ test ในส่วนของ liquidity pool ตรงนี้ liquidity pool ตรงนี้ไปหา all time high นะครับ ดังนั้นแผนสัปดาห์หน้านะครับ วันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับ ผมมีประมาณนี้ในส่วนของทองคำ <coughs> เพราะว่าทองคำตอนนี้เรายังอยู่ในส่วนของ bullish order flow อยู่ แล้วผมต้องให้เห็นว่าราคาต้องมีแนวโน้มหรือโมเมนตัมที่ยังสามารถปิดเหนือกว่า bearish เอฟ วี จี ตรงนี้ของเราได้ ถ้าปิดไปได้นะครับ ก็มีโอกาสขึ้นต่อ แต่ถ้าสมมติว่าปิดไม่ได้ แล้วราคามัน respect ในส่วนของ bearish เอฟ วี จี ก็มีแนวโน้มที่จะลงต่อได้เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นก็ประมาณนี้ละกันในส่วนของทองคำนะฮะเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปเก็บหลักฐานลงส่งกลุ่ม private นะครับ อ่ะไปดูในส่วนของคู่เงินกันนะครับ ถ้าคู่เงินนะครับ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่คู่เงิน ถ้าเป็นในเรื่องของ ดี เอ็กซ์ วาย เขา continue ในส่วนของ bearish order flow ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเราก็ต้องเห็นในส่วนของคู่เงินที่จะ continue ในส่วนของ bullish order flow ได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ ตอนนี้ราคาก็นะครับ ตอนนี้อยู่ใน time frame weekly ครับผม อ่ะ นี่คือ final target นะครับ buy stop คือลักษณะของ final target ในสัปดาห์หน้าของเรานะครับ ถ้าสมมติว่า อี ยู เนี่ยนะครับ draw liquidity ของเราเนี่ยยัง still intact อยู่ หรือว่ายังอยู่อยู่เรายังสามารถเทรดได้ แต่ถ้าสมมติว่าแบบในอนาคตเราไม่รู้หรอกว่าวันจันทร์อาจจะมีในส่วนของแรงโมเมนตัมอะไรเงี้ยทำให้ราคาพุ่งต่อ เสร็จปุ๊บสุดท้ายเลยนะครับวันจันทร์ไปหา draw liquidity ของเรา แค่วันเดียว ผมจะไม่มอง อี ยู เลย เพราะว่า final target เนี่ยเรา met ไปที่เรียบร้อยแล้ว โอเคไหมครับ แต่ว่าถ้า still ว่า draw liquidity ของเราหรือ buy stop ตัวเนี้ยยัง still intact อยู่ ผมก็ยังมองว่าก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นในส่วนของการ long ในส่วนของ อี ยู ได้เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้น หนึ่ง ครับ weekly เราได้ bias สอง เราได้ส่วนของ key level ไปที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นไปดูในส่วนของ daily เพื่อเป็นการ confirm bias ของเราครับผม อืม เห็นอะไรไหมครับ ราคาได้มาในส่วนของ sweep ในส่วนของ weak low ตรงนี้นะครับผมขอเป็นตัว X ตรงนี้นะ เป็นลักษณะของ inducement ราคา แล้วก็ในส่วนของ พี ดี array นะโอเค เอาอ่ะนะครับ เรามีในส่วนของ พี ดี array ไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นนะครับ daily ตอนนี้เรายังไม่ชัดเจนนะครับ ยังไม่มีในส่วนของ momentum ที่ยังให้เปลี่ยนในส่วนของ short term bearish กลายเป็น bullish ตอนนี้ก็ถ้าสมมติถ้า long ตอนนี้ก็มีโอกาสเสี่ยงมาก ๆ เลย ก็ต้องไปดูในส่วนของการ confirm ในส่วนของ เอช โฟร์ เอช โฟร์ ตอนนี้ครับ ราคาได้มีการมา sweep อีกรอบหนึ่งบริเวณ key level นะครับ แล้วอะไรฮะ มีในส่วนของ weak high ตรงนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นตรงนี้น่าสนใจมาก ๆ เลย ถ้าสมมติว่าราคามีโอกาสที่จะมีโมเมนตัมที่ push ราคาไปหา weak high ตรงนี้ของเราได้เนี่ย เราค่อยกลับมาสนใจในส่วนของอ่า เอ่อ bullish order flow ของเรานะครับ อุ้ย week high ตรงนี้เป็นในส่วนของ previous day low ตรงนี้เลยนะครับ น่า น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ ดังนั้นนะครับ เอช โฟร์ นะครับ ก็อาจจะใช้ไปได้ ก็มีโอกาสนะครับ ดังนั้นตอนนี้นะครับ ก็ยัง target ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีการ confirm ใดๆทั้งสิ้น แต่นะครับ ในส่วนของภาพรวมแล้วก็ความเชื่อมั่นของเราเนี่ยนะครับ เรายังอยู่ในส่วนของตรงนี้อยู่ ในส่วนของ bullish อยู่นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันใดทั้งนั้น ดังนั้นถ้าไม่มีการยืนยันเราจะรอวันจันทร์ในการเฉลยกันอีกรอบหนึ่ง เพราะเราจะใช้ในส่วนของ Monday range ในการวิเคราะห์กราฟด้วยนะครับอ่ะสุดท้ายนะครับในส่วนของ จี บี พี นะครับ จี บี พี weekly ครับผมอืมอ่ะนะครับ จี บี พี ในส่วนของ time frame weekly ครับผมก็เหมือนกันนะครับ ราคาก็ได้เข้ามา respect ในส่วนของอ่าไม่ไม่ respect เลยนะครับอืมและยังมีในส่วนของ บี พี อาร์ ตรงนี้ด้วย ดังนั้น institutional order flow ของเราเนี่ยนะครับ ยังอยู่ในส่วนของเอ่อ bullish อยู่นะครับแต่ว่าเห็นไหมครับว่าราคาเนี่ยนะครับมันในส่วนของ เอส เอ็ม ที กันนะครับ เอส เอ็ม ที divergence กัน ก็คือบ่งบอกว่าฝั่งไหนเนี่ยแข็งแรงมากกว่ากันนะครับ ดังนั้นเนี่ย อี ยู ตอนนี้น่าจะแข็งแรงมากกว่า E จี ยู นะฮะเพราะว่าเห็นไหมครับ ราคาตอนนี้ก็มีแนวโน้มที่จะ respect นะ ตอนนี้ผมอยู่ อี จี นะ อี ยู อาร์ จี บี พี นะครับ ราคาค่อนข้างมีแนวโน้มที่จะ respect ในส่วนของ bullish order block bullish เอฟ วี จี ตรงนี้นะครับ แล้วเรามีในส่วนของ low resistance liquidity run ตรงนี้ด้วย ดังนั้นก็บ่งบอกว่า อี ยู อาร์ น่าจะแข็งแรงกว่า จี ยู ดังนั้นถ้าเราต้องการ long เนี่ย ผมมองว่าสัปดาห์หน้า อี ยู น่าจะได้เปรียบกว่า อืม อืม อ่ะ ไปดูครับ Day weekly เราได้ reaction แล้วนะครับ Buy stop target นะครับสำหรับสัปดาห์หน้า อืม โอเค โอเค นะครับ เห็นไหมนะเรามีในส่วนของ เอส เอ็ม ที เอ็กซ์ อี ยู นะครับ ตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีการ confirm ใดๆทั้งสิ้น เพราะว่านะครับเรายังไม่มีในส่วนของ Key Level อะไรทั้งนั้นที่มาเป็นในส่วนของ Opposite พี ดี Array ที่จะทำให้ราคาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะขึ้นต่อนะครับ ดังนั้นไปดูในส่วนของ เอช โฟร์ กัน อืม เอช โฟร์ ก็ โอ้ นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ รอให้ราคาเนี่ยมาหาในส่วนของ weak high ตรงนี้ อืม เพื่อที่จะเป็นการ induce ราคา แล้วก็ continue ในส่วนของ bullish momentum ก็แปลว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย ใน time frame รายวันเนี่ย เรายังไม่ค่อยชัดเจนมากสักเท่าไหร่ แต่ในส่วนของ direction นะครับ ผมมองว่าทั้ง อี ยู และ จี ยู เรายังอยู่ในส่วนของ bullish order flow เหมือนเดิมและ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ สาม คู่นี้ที่ผมจะโฟกัสหลักๆเนี่ยยังอยู่ในส่วนของฝั่งขาขึ้นอยู่นะครับ เพราะ ดี เอ็กซ์ วาย ก็ยังมีในส่วนของแนวโน้มที่จะลงต่ออยู่ แต่ตอนนี้ ดี เอ็กซ์ วาย ยังอยู่ในส่วนของ short term bullish order flow อยู่ ดังนั้นเราก็ต้องรอในส่วนของ ดี เอ็กซ์ วาย ที่จะ continue ในส่วนของ bearish เพื่อเป็นการยืนยันในส่วนของ อี ยู และ จี ยู กันอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ดี เอ็กซ์ วาย เขาค่อนข้างที่จะขึ้นขึ้นอยู่นะครับ ถ้าเราไปบอถ้าเราไปลองในส่วนของ อี ยู และ จี ยู ตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะแพ้ แล้วก็มีโอกาสที่ด้วยว่ากราฟจะลงต่อด้วยซ้ำนะครับอ่ะและนะครับสัปดาห์หน้าที่ผมจะสนใจหลักๆเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของ อี ยู ซะมากกว่า เพราะ อี ยู ตอนนี้นะครับแข็งแรงมากกว่า จี บี พี นะฮะอืมดังนั้นเราจะรอ confirm อีกรอบหนึ่งถ้าหากราคาสามารถ close above this bearish เอ เอฟ วี จี ตรงนี้ครับ ตรงนี้ได้ ถ้าปิดไปได้เนี่ยโอ้โหบ่งบอกเลยว่า อี ยู จะแข็งแรงกว่า จี ยู ด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยสัปดาห์หน้าผมจะรอการ confirm bias ผ่าน ดี เอ็กซ์ วาย กันอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของทองคำด้วยนะฮะเออพอทองคำตอนนี้ก็มีแนวโน้มเช่นเดียวกันนะครับ ที่จะ continue ในส่วนของ bullish order flow เพราะ all time high เราก็คือ target ของเรานะครับอ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะแปะในส่วนของข่าวตารางสัปดาห์หน้ากันนะครับ ว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด เนี่ยนะครับเรามีในส่วนของอ่าข่าวอะไรกันบ้างที่มีความผันผวนหรือมี volatility เนี่ยทำให้กราฟเนี่ยเขาขยับเขยื้อน ดังนั้นตั้งแต่วันจันทร์สามารถเทรดได้เพราะเรามีความผันผวน เพราะมีกราฟแฟ้มแดง แต่วันอังคารเราไม่มีนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็อาจจะละเว้นไว้ก่อน และสามารถเทรดได้ตั้งแต่ต้นไปตั้งแต่วันพุธจนถึงวันศุกร์ได้เลย เพราะเรามีในเรื่องของแฟ้มแดงครับผมข่าวต่างๆ ตามที่ผมแปะไว้นะครับ ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของความผันผวน และทำให้กราฟเนี่ยมันมีvolume ลองสังเกตง่ายๆนะครับว่าสัปดาห์นี้ค่อนข้างจะมีข่าวที่เกี่ยวกับ อี ยู และ จี ยู ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ ยู เอส ดี ก็มี แต่ก็ไม่เยอะเท่ากับคู่เงิน ดังนั้นตรงนี้ก็ค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของ Weekly Analysis สัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกแปด นะครับ เราจะเริ่มไตรมาสที่ สอง ในเดือนเมษากันนี้แล้วนะครับ ดังนั้นนะครับผมหวังว่าการวิเคราะห์นี้จะมีประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่าน แล้วก็สามารถนำไปเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆในการปรับเปลี่ยนและปรุงแต่งในเรื่องของการเทรดของเราได้ เอาไว้เจอกันในส่วนสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ